นี่ครับสถานีรถไฟลพบุรีนะครับ มีหัวจักรเก่าๆตั้งอยู่นะฮะสถานีรถไฟลพบุรีนะครับผมมีโอกาส มาเที่ยวนะ แล้วก็นู่นนะตรงนู่นสถานีอยู่ตรงนู้นนะนี่สถานี ลพบุรีนะครับ สถานีลพบุรีก็วิ่งขึ้นเชียงใหม่ ล่องใต้ กรุงเทพนะสถานี นี่ครับ สถานีรถไฟลพบุรีนะครับขึ้นเหนือเชียงใหม่สูงสุด ไกลสุดเชียงใหม่ ไปใต้ก็กรุงเทพนะฮะ ครับสถานีลพบุรีนะครับรถไฟลพบุรี ครับ ให้ดูครับมีร้านค้าด้วยนะครับข้างใน มีที่จำหน่ายตั๋วนะฮะ ที่จำหน่ายตั๋ว นี่เวลาดูเวลารถเข้าออกนะครับ รถเข้ารถออกนะครับ นี่ดูผู้ ผู้โดยสารรอกันเต็มเลยนะ มีสัญลักษณ์ของลิงนะลพบุรี สัญลักษณ์ของลิง นี่ครับ คนนั่งรอรถกันเต็มเลยนะ สัญลักษณ์ต้องมีลิงนะลพบุรี นี่นั่งกันเป็นแถวนะ ครับผู้โดยสารรอเต็มเลยนะ